สวัสดีครับ เจอกันอีกแล้วครับ วันนี้ผมจะมาบอกเคล็ดลับเล็กๆ น้อยๆ เกี่ยวกับการเล่นดนตรีแจ๊สนะครับ คือในทางดนตรีแจ๊สเนี่ยสิ่งที่สำคัญที่สุดคือการเชื่อมคอร์ด การเชื่อมคอร์ดเขาใช้อะไร เขาก็ใช้หลักการเขาเรียกว่า two five one เป็นภาษาอังกฤษมาเลย งงนะสิ งงงงเขาเรียกว่า สอง ห้า หนึ่ง สอง ห้า หนึ่ง คือคอร์ดที่สอง คอร์ดที่ห้า ไปหาคอร์ดที่หนึ่งนั่นเอง มันคืออะไรวะ ลองดูในคอร์ด C นะครับ ในคีย์ C นับง่ายๆครับ C สอง คืออะไร C แล้วก็ D ใช่ไหม D มันก็คือ D minor อ่าในคอร์ด C นะครับ ในคีย์ C นะครับ ได้ละคอร์ดที่สองคือ D minor แล้วคอร์ดที่ห้าล่ะครับ C D E F G นะครับ อย่าไปนับกอไก่ขอไข่นะครับ เดี๋ยวจะไม่เจอ เอาเป็น C D E F G G เพราะนั้น G คือ G เจ็ด แล้วก็กลับมาหาคอร์ด C อ่า ง่ายๆครับ two five one ได้ยินไหมครับ มันเหมือนกับเป็นการส่งคอร์ด สมมติเล่นอะไรมาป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 า two five one two five one ใช้เป็นการส่งคอร์ดกลับมาหาโทนิกหรือว่าคอร์ดที่เป็นคอร์ดต้นคอร์ดคีย์ของมันนะครับ อันนี้ในทางแจ๊สถามว่าใช้ยังไง เวลาเล่นเขาชอบเคลื่อนแบบครึ่งเสียง เอาละเว้ย มาแล้วอะไรกันเนี่ยครึ่งเสียง จาก D minor นะครับ two แทนที่เขาจะไป five เขาเล่นแบบว่าครึ่งเสียงเลยลงมา D minor D flat เจ็ด แล้วมา C เลย เขาเขาไม่เล่นห้าละ แต่จริงๆแล้วเนี่ยมันมีความเชื่อมสัมพันธ์กันอยู่ ซึ่งเรื่องนี้เนี่ยอธิบายยืดยาว เอาไว้อธิบายคราวหน้า เอาเป็นว่าเทคนิคเขาคือว่าพอ D minor นี่จริงๆมันคือ two five one นั่นแหละ แต่ว่าเขาจะเล่นครึ่งเสียงลงมาจาก two flat two ซะ แล้วก็ one เพราะนั้นมันก็จะเป็น two แล้วนะ two five one เห็นไหมครับ มันก็จะเป็นคอร์ดฉงนฉงนหน่อยก็ เอามา two five one อีกรอบหนึ่ง two five นี่ครึ่งเสียง one เห็นไหมครับคุณนั้น move ลงมาครึ่งเสียง อันนี้ก็ฟังเก๋แล้วครับสำหรับทางแจ๊ส เพิ่มเติมให้อีกนิดนึงครับ เรื่องของการจับคอร์ด ถ้าคุณจับคอร์ดแบบซับซ้อนไม่เป็นอย่างที่ผมจับ จับธรรมดาง่ายๆเลยครับ จาก D minor D flat เจ็ด แล้วก็ C นะครับเป็น ง่ายๆเลยครับ แค่นี้คุณก็ได้ความเป็นแจ๊สเข้ามาประดับอยู่ในเพลงของคุณแล้วนะครับ